แต่นาเนาะเฮ็ดแต่นาช่อยพ่อช่อยแม่
โดย
เลี้ยงลูกแน่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแน่
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนำ
แม่นก็มีผู้อันสิช่อยหรือว่าผากเงินมาเฮ็ดเฮือนนี่ก็ดีใจบ่
ดีใจเลยเนาะ
ดีใจซำใด
โอ้ยนอนบ่หลับ
โอ้เนาะหากบ่าวลาวเพิ่นได้มาบอกแล้วว่าทั้งอ้ายเพิ่นสิผากมาเนาะผากมาให้เจ้า
โดย โดย
แต่ตอนนี้เพิ่นผากมาแล้วบ่
โดยเห็นแต่เพิ่นเอาพังมาแล้ว
โอ้แต่ทางบ่าวลาวเพิ่นยังบ่ได้เอามามอบให้เนาะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้ว โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็อยู่บ้านสาวพรเพิ่นคือเก่าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็แวะมาหาสาวพรเพิ่นแวะมาเยี่ยมมายาม ได้ยินข่าวข่าวว่ามีหนุ่มหรือว่าสิซอยเฮ็ดเฮือนให้สาวพรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดเฮากะไปทักทายโอ้ลมกับสาวพรเพิ่นก่อนเป็นหนุ่มทางใดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ได้ยินข่าวแว่วๆแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปถามจากปากของสาวพรเพิ่นเนาะทางสาวพรเพิ่นนี่ไล่โอ้ลมกับทางอ้ายเพิ่นเคยคุยกันบ่หั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปหาทางสาวพรเพิ่นก่อนเนาะโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทักทายสบายดีกับสาวพรเพิ่นก่อนสบายดี
สบายดี
โดยยังบ่ได้เฮ็ดบ่
ยัง
คือเห็นอ้อมไว้อยู่นะอ้อมยังอะเนี่ยสันยังอะนะอ้อมงัว
งัว งัวมันไปชนกองดินทราย
เป็นไดเฒ่าพ่อยังบ่ได้มาเฮ็ดบ่ซั่น
เอิ้นว่า
ยังรอยังเดียว
ยังรอหิน
รอหิน
โดย
ยังบ่มาอยู่
แม่
หางเฮาสั่งเรียบร้อยแล้ว
สั่งแล้ว
อันนี้คู่ใจบ่นี่
ของแม่เพิ่น
<laughs> ของเฒ่าแม่
โดย
ซื้อใหม่บ่
ซื้อใหม่
เท่าใดนะ
250,000
เอ้าปกติเฮานี่สิซื้อช่วงที่เกี่ยวข้าวหรือว่ายามลกกะยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เอ้า
เปิดพังเลย
ว่างตอนนี้แล้ววะเพิ่นคิดอยากซื้อตอนใดละซื้อ
คือว่าแล้วทางเฒ่าแม่เพิ่นน่ะมักพังเนาะเพิ่นก็
โดย
ซื้อมาบัดทางเจ้าได้บ่มี
บ่
ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวได้ซะ
มี
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อวิทยุนี่นะเฮามีตู้ลำโพงโลดแล้วเนาะแบบ
เอ อไปพังอยู่บ่อยู่หน้านะ
แม่เอาไปอยู่
เอาเวลาอัน ใช้ถ่านใช้หยังนี่จะเอาหยังนะ
บ่ได้ใช้ชักแบตเอา
ได้เอาไปตั้งเลย
โดย
โอ้ก็ดีแล้วแบบนี้เนาะ
ก็ดีอยู่
กุ้มมืออยู่บ่สาวพร
ก็ได้เครื่องมือหยังแหละ
ป้าสาวพรมานี่มานี่ ข่อยคิดว่าเจ้านั่น <coughs> สิขุดออกบ่ได้เจ้าบ่เป็นคนขุดนะ
ขุดเองแล้วก็
ขุด
มีคนจอยแน่น้อยนึง
โอ้ยพอจังแล้วจ้ะเนาะข่อยว่ามื้อนั้นเห็นเจ้าแบบขุด ช่องสี ก้นออกบ่เบิดน่ะนะคือสิก้นถอนบ่ได้นะ
เมิดทำมาน้ำไว้มันก็อ่อนแล้วเนาะมันก็แข็งแต่ทีแรก
ก็คือมาบัดนี้ก็เพิ่นพุ่นเนาะ เพิ่นขุดเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ ขุมถมเรียบร้อย
ทมไว้
ต้องขุดหยังอีกบัดนี้ต้นฮุงเด้จ้ะเอาไว้ก่อนบ่
เอาไว้ก่อนทาเห็ดก่อน
เพราะว่าเพื่อเฮาสิเฮ็ดนี่เนาะเพื่อเฮาสิ
แม่น
เฮ็ดหลังคาเฮือนหรือว่าเทพื้นอีหยังเนาะ
โดย
ฉาบปูนอีกอะอันนี้เอาไว้ก่อน
ยังโดน เอาไว้ก่อนไว้กินหมากก่อน
แม่นเอาไว้กินหมากก่อนป้าพุ่น ชุกและต้นนะยังบ่อันเอาลงมาจะหน่อยก็
มันเอาบ่ได้แล้วมันจูง
อีหยังกินนะ
มันอันนี้ลงทะลุลงมาแล้วว่ามันชุกแห้ง
โมเมนต์นูบ่ขึ้นไปกินนะสาวพรฮะ
จังว่าจักนกจักหนูแหละ
เออพุ่น
เอาบ่ได้เด้มันสูง
เฮาต้องแบบอัน ไม่ ยาวๆเด้เฮากับพาแล้วก็เฮ็ดแบบอีหยังทีนั่นเฮาก็ทางเอาเด้
อ๋อ เฮ็ดทางเนาะกระตองเนาะหรือใช้กระตา
แม่นแล้วก็เฮ็ดนั่นเอาแม่น ก็คือรอแต่ แห่เนาะ มานั่งพี่ข่อยมีเรื่องถามเจ้าน้อยนึง
เอานั่งนำกัน
บ่ละอายดอก ก็ยาวเติบมาแหละสาวพรเลย อ้าวเนาะ
นั่งนั่ง
นั่งแล้วข่อยก็ยังนั่งเลยเนาะโอ้ยเนาะผมเด้อตั้งกล้องก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะได้ยินข่าวว่ามีหนุ่มๆเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าจังไดเพิ่นซอยแบบใดนะ
ผู้ใหญ่เพิ่นว่า
ซอยผากเงินหรือว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเองบ่สาวพร
เห็นแต่เพิ่นเว้าแต่ว่ายังบ่เห็นว่าเพิ่นสิมาซอยแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาซอยแล้ว
อ๋อก็คือเพิ่นเว้าทางใดนะ
ทางงานช่องงานเบาเหลาเด้
บ่าวลาวพาเพิ่นโอ้
เลย เพิ่นว่าเพิ่นสิมาแล้ว
ปกตินี่ช่องบ่าวลาวพาเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่พลาดเด้
แม่เพิ่นก็บอกแล้วรอก่อนเพิ่นบอกมา
เนาะ หากเพิ่นส่งมาแต่บ่ส่งเป็นเงินบ่หรือว่าเพิ่นสิมาเอง
ก็ส่งมาทางเบาเหลาหั้นแหละ
ฮอดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่รู้ <laughs> เพิ่นบอกให้รออยู่ก่อนเพิ่นว่า
รอแต่หาก
โดย
เจ้าแบบเพิ่นคุยนำบ่าวลาวบ่หรือว่าโทรคุยลมกับเจ้านะสาวพร
กับเบาเหลา
บัดทางเจ้าเด้ซะ
บ่ฮู้รู้จักกัน <laughs> โดย
บ่ได้เคยคุยกันบ่ บ่เคยฮู้จักกัน
บ่
โอ้เนาะ ก็ถือว่าความโชคดีของสาวพร เพราะว่าทางสาวพรนี่ก็บ่ได้ไป ทำงานอยู่ฝั่งไทยหรือว่าเฮ็ดแต่นาเนาะเฮ็ดแต่นาช่วยพ่อช่วยแม่
โดย โดย
อ่า เลี้ยงลูกแน่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแน่
เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะมัน
แม่น ก็มีผู้อันสิช่วยหรือว่าผากเงินมาเฮ็ดเฮือนนี่ก็ ดีใจบ่
ดีใจเลยเนาะ
ดีใจซำใด
โอ้ยนอนบ่หลับ
โอ้เนาะ หากบ่าวลาวเพิ่นได้มาบอกแล้วว่าทาง อ้ายเพิ่นสิผากมาเนาะผากมาให้เจ้า
โดย
แต่ตอนนี้เพิ่นผากมาแล้วบ่
โดย โดยเห็นแต่เพิ่นว่าพังมาแล้ว
โอ้แต่ทางบ่าวลาวเพิ่นยังบ่ได้เอามามอบให้เนาะ
โดย
หลายบ่สาวพร
บ่ฮู้แล้วจักหลายจักน้อยส่ำใด
โอ้เนาะ
ส่ำเฮาเฮ็ดนี่แหละเห็นแต่เพิ่นว่าซอยทีละอย่างไปก่อน
<laughs> ดีใจ
ได้ยินส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะซอยส่ำใดก็
แต่ เจ้าบ่ได้เคยเห็นหน้าอ้ายเพิ่นบ่
บ่เพิ่นว่าก็ถามเพิ่นอยู่แล้วว่าเคยเห็นบ่บ่ ก็เฮาก็บ่ได้ติดต่อหากันเลยเนาะเพิ่นเห็นแต่เพิ่นว่า ผู้ใหญ่เพิ่นสิมาซอย
เพิ่นเห็นเจ้าผู้เดียวนะเนาะแต่เจ้า
เห็นแล้วทาง YouTube
บ่เคยเห็นเพิ่น
<laughs> โดย
และทั้งอ้ายเพิ่นบ่ได้มาอยากมาเยี่ยมมายามหรือว่ามา หาเจ้าบ่สาวพร
เห็นแต่เพิ่นเล่าว่ามื้อนี้เนาะเพิ่นว่าถ้าอันมุงหลังคาอิหยังน่ะเพิ่นสิมาเองเพิ่นว่า
โอ้มาช่วยเฒ่าพอจับไม้ย่อไม้บ่เนาะ
แต่ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะ
รุ่นแน่เนาะสาวพรเนาะโอ้เป็นตายรุ่นแน่นี่
โดย โอ้ยมามื้อใดสิเจ้าก็ฮู้แล้วเนาะ
โทรบอกข่อยเลย
เห็นโอ้เห็นแต่เพิ่นว่า สิมาเซอร์ไพรส์ว่ะ เห็นบ่าวลาวเพิ่นบอกว่าแบบนี้
สะใภ้ยังมีของต้นของผากบ่เนาะ
เซอร์ไพรส์เฮ็ดหลังคานี่
โอ้ยเนาะ <laughs> ดอกมีเนี่ยได้แล้วจากเด็กจักหน่อย เพิ่นเป็นคนทางใดสาวพร ทางลาวเฮาบ่คนไทย
อันนี้ก็
หรือว่าคนไทยไปทำงานต่างประเทศบ่อีหยังทำนองนี้บ่
บ่ฮู้คือกันเนาะเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าหยัง
หัก บ่าวลาวบอกอยู่บ่ว่า หนุ่มทางใด
เห็นแต่เพิ่นว่าอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ
โอ้หนุ่มไทย
แม่น
บ่แม่นรักข้ามโขงอีกแล้วนี่ คิดในใจแล้วนี่
ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นช่วยในฐานะหยัง
เอาเฮาดุนเด้
เนาะ
เชียร์เด้ข่อยเชียร์เจ้าเด้ เนาะดุนได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวพร ข่อยดุนได้เนาะ แต่กาบัดทางอา หรือเฮ็ดจังไดก่อนสาวพรอันเจ้าสิ มุงหลังคาก่อนบ่หรือว่า สิ
เพิ่นเล่าว่าให้มาเทพื้นก่อนเพิ่นว่า
เท อันนี้ก็คือเทพื้นก่อน
โดย
และคือเรื่องมุงหลังคาได้เอาไว้ที่หลังบ่หรือว่าสิได้ฉาบ เฮือนอีหยังก่อน
แน่เพิ่นเล่าว่าเพิ่นสิมาช่วยทีหลังบัดเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์เองแล้วก็มุงหลังคาเพิ่นเล่าหา
บ่แม่นอันเจ้าเทพื้นน่ะเจ้าสิพุ่นบ่เจ้าสิใส่หลังคาก่อนบ่
ก็ว่าถ้า งบมาพอเนาะเพิ่นมาช่วยก็สิเทพื้นก่อน
เทพื้นเรียบร้อยแล้วก็คือมุงหลังคา
โดย
ถ้าว่ามุงหลังคานี่ ก็มีโอกาสสิได้เจออ้ายเพิ่นไวขึ้นในนี่สาวพรเลย เนาะ
โดย
รุ่นได้นี่ตื่นเต้นบ่
เอาก็ตื่นเต้นแน่แหละ
ตื่นเต้นแน่เนาะตื่นเต้นเป็นพิเศษแน่เพราะว่า
โดย
อ้ายคนนี้เนาะ อ่ะ โดย สมมุติเนาะ อ้ายคนนี้ เฮาก็บ่เคยคุย หรือว่าบ่เคยเห็นหน้าเนาะ โดย บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่น แต่เพิ่นก็สิมาช่อย ก็ตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ สาวพรเนาะ
โดย
ก็เพิ่นสิช่อยเรื่องเงิน หรือว่าเฮ็ดเฮือนเฮา เว้าแล้วกะ แล้วเพิ่นก็แถมยังสิมาสะใภ้ของสาวพรเพิ่นอีกเนาะ
โดย
ก็คือว่าน่ะเนาะ บ่าวลาวผู้ใดพามาเนาะ
โดย
หากสิมาฮู้ใด สิมามื้อใดก็ยังบ่ฮู้เลยเรื่องนี้เนาะ
ยังบ่ฮู้แหละ เห็นแต่เพิ่นมาบอกซื่อๆ ว่า
โดย ถ้าเจ้าอยากมีหมู่ก็โทรบอกข่อยเด้อ ข่อยสิมา
ຢ້ານແຕ່ເພິ່ນມາເຊີໄພຄືກັນນີ້ແຫຼະ ດຽວ
ถ้าว่าเพิ่นโทรมาว่า สาวพรเอ้ย มื้อนี้เจ้าอยู่เฮือนเด้อ ข่อยสิไปหาเจ้าแหละ รีบโทรบอกข่อยโลด
ໂອ້ ດຽວໂທບອກໃຫ້ມາ.
ແມ່ນ.
ໜຶ້ງເຂົ້າຊ່ອຍເດ້.
ໜຶ້ງເຂົ້າຊ່ອຍ. ເອົ້າ ເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງສູ່ທາງອ້າຍເພິ່ນກິນ?
ກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວເພິ່ນຊິກິນຫຍັງເນາະ.
ຫຼືວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນຊິຊື້ມາບໍ່ ຫຼືວ່າທາງເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງ?
ເຮົາກະຄັນຮູ້ກ່ອນກະຕຽມແດ່ເລັກນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ຖ້າທາງອ້າຍເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ສາວພອນບໍ່ຕ້ອງເຮັດຂອງກິນເດີ ທາງອ້າຍນີ້ຊິຊື້ໄປເລີຍນີ້ເນາະ. ໂດຍ ກໍຖືວ່າໂອເຄເດ້.
ໂດຍ.
<laughs> ເນາະ ເພິ່ນຊິມາຈັກມື້ເດ້ນີ້ ຢາກຮູ້ເດ້ນີ້ ລຸ້ນເນາະ ມາທາງບ່າວລາວ ເພາະວ່າບ່າວລາວພາເພີນນີ້ກະເຄີຍພາໜຸ່ມໄທນີ້ກະມາຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນເນາະ ມາຫາແຕ່ສາວໆ ອັນນີ້ກະຄືທາງອ້າຍເພິ່ນຊິມາຫາເຈົ້າເປັນພິເສດເລີຍເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ <laughs> ເຫັນແຕ່ວ່າຊິມາ
ມາຊ່ອຍເດ້ ມາຊ່ອຍ.
ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາມື້ໃດ ແຕ່ເຫັນ
ຖືວ່າເປັນຂ່າວດີເດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ດີໆ ແຕ່ທາງເຖົ້າພໍ່ຢູ່ໃສຊະນີ້?
ລາວໄປໃສ ລາວໄປວຽກເພິ່ນລະມາ.
ນອນນາບໍ່? ເພິ່ນມາແລ້ວ.
ບໍ່ ເພິ່ນມາແລ້ວ.
ມາແລ້ວກະນອນໃສ ນອນເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຊິໄດ້ເທພື້ນເທຫຍັງແລ້ວກະຊິໄດ້ ໜ້າຈະແລ້ວປີນີ້ແຫຼະເນາະ ສາວພອນເນາະ ຖ້າມີທາງອ້າຍເພິ່ນຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງສາວພອນກະໄດ້ຕັ້ງຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ຈັກປີແຫຼະ?
ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນວ່ານີ້ ໂອ້ຍ ອາຍຸອ້າຍເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລີຍບໍ່?
ໂອ້ ຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກຊ້ຳເນາະວ່າສ່ຳໃດ ສ່ຳໃດກໍບໍ່ຮູ້. ຂະໜາດຖາມວ່າເປັນຜູ້ໃດ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ບອກ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າອັນອຳຂ້ອຍໄປຈັກນີ້.
ອ້າວ ເຈົ້າອັນຖາມຍັງຂ້ອຍເຄີຍຕົວະເຈົ້າບໍ່? ແມ່ນ ຂ້ອຍຕອບຕົງໆກໍໄດ້ນີ້ໄດ໋. ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍຕົວະຜູ້ໃດດອກ.
ໂດຍ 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 ທາງອ້າຍອັນຜູ້ທຳງານທາງໄທເດ້ຊະ ທາງອັນໃນກຸງເທບເດ້ຊະ ເພິ່ນໂທມາດິນຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ງຽບດົນໆ.
ງຽບ. ໂອ້
ແຕ່ດົນແລ້ວ
ເພິ່ນບໍ່ມາບໍ່ເນາະ? ຖ້າບໍ່ມາມີຄົນແບບແຂ່ງໄດ໋ນີ້ເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ
ທາງອ້າຍເພິ່ນຊິເບິ່ງຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ບາງທີເພິ່ນກໍມາເບິ່ງ ມາຫຼິ້ນ ຕັ້ງມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວເລີຍ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິມາແຂ່ງກັນ ໂອ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ປານນັ້ນຕິວ່າ.
ดีใจนำสาวพรเพิ่นเนาะ หนุ่ม ฝั่งไทยสิมาหาอีกแหละ เฮาก็รอลุ้นกันว่าสิเป็นมื้อใดเนาะสาวพรเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็สิมาช่อยนี่ก็มุงหลังคาแน่ เพิ่นสิมาเฮ็ดนำเฒ่าพ่อบ่ หรือว่าแบบ เอาเงินมาจ้างเนาะ หรือว่าเพิ่นมาเบิ่งเองเด้
คิดว่าเพิ่นเอาเงินมาจ้างช่อยหั้นนะ คิดว่า
โดย ก็คือ บ่าวลาวนี่ก็เพิ่นได้มาเว้านำเจ้านี่ชัดเจนเนาะ
โดย
แต่เจ้าหากยังบ่ได้ลมกับเพิ่น
โดย
แต่เจ้าว่าจังได๋ซะกับบ่าวลาวนะ เพิ่นได้เว้าหยังแน่
บ่ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยัง มีแต่เพิ่นบอกรอก่อนเพิ่นว่า
และคือเพิ่นมาแรกๆ ได้ซะ เพิ่นได้เว้ากับเจ้าดีได้
มาแต่แรกนะบ่
แม่น
มีแต่เพิ่นถามว่า สิมีผู้ใหญ่มาช่อยเพิ่นว่า ผู้ใหญ่ใจบุญอิหยังช่อยอิหยัง เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอกเพิ่นว่า ช่อยในฐานะหยังกะ
โอ้
แต่เพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอกเสียงดอก
แล้วเจ้าตอบบ่าวลาวเพิ่นไปว่าจังได๋ซะ
<laughs> ติดต่อจังได๋กะ ก็ดีใจอยู่แหล้วว่า <laughs> ได้ยินว่าเพิ่นมาช่อยก็ จักสิเว้าหยัง
ดีใจเลย <laughs> เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้เอาปีใดเว้าได้กันเนาะ โดย สาวพรเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็
โดย
ถ้าว่าสมมุติว่าขายข้าวก็พอได้แต่ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูก หรือว่าซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเนาะ
โดย
เฮาก็ถ้าว่า พอมีอยู่ก็พอได้เฮ็ด เยาะไปหั้นแหละเนาะ
พอได้อยู่ อย่างน้อยๆ บ่ว่าดอกสิบ่มีก็ ก็เก็บออมแหล้วเนาะ
แม่น ก็ค่อยเฮ็ดไป ถ้ามี โดย ทางอ้ายเพิ่นมาช่อยนี่ก็เฮาก็สิได้เฮ็ดให้แล้วเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เนาะ สาวพร จังใดก็เป็นกำลังใจให้
โดย
หนุ่มลาวได้โทรหาอยู่บ่ หนุ่มฝั่งลาวเฮานี่
บ่ได้โทร
บ่ได้โทรเพิ่นไปไสซะ
โดย จักนำ
เพิ่นนอนเงียบแล้วบ่เนาะ
สงสัยเพิ่นก็มีผู้ใหม่แล้วมั้ง
โดย โดย ปกติเพิ่นนี่ก็โทรมาดินมาหยังอยู่เนาะ
ก็ทักมาอยู่ โทรบางทีก็แบบว่าเฮาแบบบ่ได้ว่างหั้นนะ ก็บ่ได้รับสายเพิ่น
แล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วก็ยังบ่ว่างคือเก่าบ่เจ้า
แม่น จักเวียกอิหยังเนาะ ไปซอยนั่นซอยนี่ โอ้ เวียกเฮือนเวียกชานแหน่ เก็บเมี้ยนแหน่ ปีหนึ่งเนาะ บางทีก็ โอ้ เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นามาเพื่อเก็บเมี้ยนเฮือนชานเนาะ
โดย
อนามัยแหน่แหละ มันหกมันเหือกอะ อนามัยแหน่ บางทีก็เวียกหลายไปซอยงานบุญงานศีลเพิ่นแหน่ งานอันนั้นเพิ่นแหน่
งานหลองงานหยังแหน่เนาะ แม่น ช่วงจะหน่อยนี่ ตอนนี้ก็ ກະເຈົ້ານີ້ມີງານແດ່ເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເລີ່ມແລ້ວນີ້.
ເລີ່ມແລ້ວບໍ່?
ເລີ່ມແຕ່ເດືອນນີ້ແຫຼະ ໃນເບິ່ງນີ້.
ເພິ່ນຈັດງານຈັກມື້ດຽວນີ້ ເພິ່ນບຸນນັ້ນເດ້.
ບຸນເນີ້ຍ ບຸນທີ 2 ນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ເລີ່ມວັນທີ 25 ຮອດວັນທີ 2.
25 ໂອ້ ມື້ນີ້ວັນທີຫຍັງ?
23.
23 ໂອ້ ເລີ່ມຈັດແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ຈັ່ງວ່າເບິ່ງພັງເບິ່ງ
ພາລູກພາເຕົ້າໄປຢູ່ບໍ່? ອາກາດໜາວ ຊັກຊື້ແລ້ວບໍ່ເສື້ອແຂນຍາວໃຫ້ລູກ? ຕຽມໄດ້ສາວພອນເອີຍເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິອຸ່ນແຕ່ເຈົ້າໄດ໋.
ນຸ່ງໂຕເກົ່າໄປກ່ອນ. ຖ້າຊື້ຢູ່ບຸນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ບ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາບັດນີ້ກະມີຂ່າວດີແດ່ເນາະ ແລ້ວກະອີກຢ່າງກະສາວພອນເພິ່ນກະເກັ່ງເຕີບໄດ໋ເນາະ ກົ້ນຕໍໄມ້ກະຈົນວ່າສອງອັນເລີຍ ອອກ ກົ້ນໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກະເກັ່ງອີ່ຫຼີເຈົ້າ.
ບໍ່ເກັ່ງກໍເຮັດເອົານີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ເກັ່ງກໍເຮັດເອົາ ປາດເຕີ
ເມື່ອຍກໍພັກເນາະ. ກໍຕອນແລງເພິ່ນມາກໍຊ່ອຍ.
ຂຸດກັບເຖົ້າພໍ່ບໍ່?
ມີນ້ອງເຂີຍເພິ່ນມາຊ່ອຍ ຕອນແລງເພິ່ນເລີກກັນມື້ນັ້ນ.
ເພິ່ນມານອນພີ້ບໍ່ຊະ?
ບໍ່ ເພິ່ນເຫັນເພິ່ນມາຕອນແລງມື້ນັ້ນ.
ເພິ່ນມາແຕ່ຊ່ວງໃດນະ?
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນວ່າງຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍມາ.
ໄກບໍ່ເພິ່ນຢູ່?
ກໍບໍ່ໄກ.
ຢູ່ໃສນະ?
ເອົ້າ ຄ້າຍບ້ານອັນນັ້ນ
ໃກ້ໆນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ບ້ານໃກ້ ບ້ານອາຈານຫັ້ນເດ້.
ເພິ່ນວ່າງເພິ່ນກໍມາ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວັນເສົາວັນອາທິດເພິ່ນກໍມານອນພີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ມານອນພີ້.
ໄກດອກເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາມີລົດເຮົາກໍຂີ່ໄປເນາະ ຕອນເຊົ້າຂີ່ໄປ. ດີໃຈນຳຊະ ເນາະ ກະລຸ້ນເນາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນຊິມາຫາສາວພອນມື້ໃດເນາະ. ຜູ້ໃດ ບ່າວລາວພາມາຜູ້ໃດ ຄືຊິອີກບໍ່ດົນແຫຼະ ລີບເຮັດເດີຫຼັງຄານີ້ ໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນມາໄວໆ.
ຖ້າໄດ້ງົບກ່ອນ.
ໄດ້ງົບ.
ງົບຍັງບໍ່ພໍ.
ຊື້ຫຍັງແດ່ມາແຫຼະ?
ຮະ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້ເລີຍ.
ເຈົ້າໃສ່ຫຍັງ ອັນ ສັງກະສີບໍ່ ຫຼືວ່າໃສ່
ວ່າຊິໃສ່ກະເບື້ອງ. ແມ່ເພິ່ນວ່າ.
ຊື້ແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ກໍຄືຍັງ.
ແມ່ນ.
ບັດໄມ້ເດ້ຈ້ະ ໄມ້ມີແລ້ວເນາະ.
ໄມ້ເພິ່ນຕຽມໄວ້ແລ້ວ.
ທາງອັນສາວພອນເພິ່ນກໍຕຽມໄວ້ຮຽບຮ້ອຍ ກໍລໍແຕ່ຊື້ກະເບື້ອງເນາະ. ພໍນີ້ຈັກແຜ່ນເດ້ນີ້?
ກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ຫຼັງນ້ອຍໆເນາະ.
ນ້ອຍບໍ່?
ນ້ອຍ.
ຄືວ່າແຫຼະ ຄວາມສູງເນາະ ໄລ່ຄວາມສູງ.
ແມ່ນ.
ພໍດີເໝາະເລີຍ. ຈັກຫ້ອງ ສອງຫ້ອງບໍ່?
ສອງຫ້ອງເລີຍ.
ສອງຫ້ອງ ສອງຫ້ອງປາຍເນາະ. ແລະເຮືອນຄົວອີກເດ້ ໄປເຮັດທາງໃດເຮືອນຄົວ ທາງພຸ້ນບໍ່?
ໃຫ້ແລ້ວເຮືອນໃຫຍ່ກ່ອນ ຈັ່ງຄິດເຮືອນຄົວ.
<laughs> ແລ້ວເຮືອນໃຫຍ່ກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍເນາະ
ຢ່າຟ້າວຄິດຮອດເຮືອນຄົວ.
ເອົ້າເນາະ ເວົ້າ ຖ້າວ່າມີເຮືອນກໍຕ້ອງມີເຮືອນຄົວ ແມ່ນ ມີຫ້ອງນ້ຳ
ມີຫັ້ນແລ້ວ ແຕ່ວ່າ
ຕໍ່ເນື່ອງເລີຍ.
ເຮົາກໍໃຫ້ແລ້ວຫຼັງນີ້ກ່ອນ ຄິດນຳຫຼັງກໍໄດ້ຫັ້ນນະ.
<laughs> ທາງອ້າຍເພິ່ນມາຊ່ອຍກະດີເພັດແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງແລ້ວໄວເດ້ ດີໃຈນຳຊະ. ຈັ່ງໃດກະສູ້ໆເນາະ.
ໂດຍ.
ເວລາອ້າຍເພິ່ນມາກະບອກຂ້ອຍແດ່ເດີ.
ໂດຍ ບອກ.
ຂ້ອຍຊິໄດ້ມາ. ຢ້ານວ່າເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວແລ້ວເຈົ້າເຫງົາ ເຈົ້າມີຂ້ອຍ ເຈົ້າຊິອົບອຸ່ນ <laughs> ຢູ່ເປັນໝູ່ ຢູ່ເປັນໝູ່ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າເຈົ້າແບບເຂີນທາງອ້າຍເພິ່ນເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ.
ກະໄດ້ຂ້ອຍມາຢູ່ເປັນໝູ່ກະບໍ່ເຂີນ.
ຈະເຂີນຫຼືບໍ່ເຂີນແຫຼະ.
ໂອ້ ຫຼານເຈົ້າມາແລ້ວພຸ້ນ. ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ ສະບາຍດີ. ທຸຈ້າ ທຸຈ້າກ່ອນ.
ທຸຍ່າເບິ່ງດູ.
ທຸຈ້າ.
ເອົາ
ເພິ່ນອາຍ. ຫັ້ນ ເອົ້າ ຫັ້ນ ເປັນຫວັດເປັນໄອແລ້ວ.
ເຈັບໂລດ ມານັ່ງໄດ້ມານັ່ງ
ເນາະ.
ນັ່ງລົງ.
ນັ່ງງາມໆ ນັ່ງງາມໆ. ທຸຈ້າເປັນບໍ່? ທຸຈ້າ ນົບມື ທຸຈ້າ.
ບໍ່.
ຊິເອົານ້ອງເພິ່ນເມືອແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ທຸຈ້າ.
ບັດແມ່ໄປເອົານ້ອງ ໄປຢູ່ນຳນ້ອງໄປ.
ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວ.
ນ້ອງໄຫ້ບອກ.
ນ້ອງໄຫ້. ເຈົ້າຕີຈັກ ສະຕີນ້ອງຈັກ. ຫື <laughs> ຈັ່ງໃດກະຂ້ອຍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີ ສາວພອນເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ມາ ທາງອ້າຍເພິ່ນຊິມາຫາເຈົ້ານະ ຜູ້ໃດ ມື້ໜ້າມື້ໃນໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນມາ ຜູ້ໃດຂ້ອຍຊິມາ.
ໂດຍ.
ມາອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ສະບາຍດີເດີສາວພອນເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີຫຍັງເດ້.
ເພິ່ນອາຍເນາະ.
ບໍ່ສະບາຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ແວະມາຫາທາງສາວພອນເພິ່ນ ກໍຄືທາງສາວພອນນີ້ກໍກົ່ນອອກຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຕໍໄມ້ສອງຕໍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືຊາຍເນາະ ກະເຫຼືອແຮ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ທາງສາວພອນກໍລໍເນາະ ກະດີໃຈນຳສາວພອນເພິ່ນທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າເຂົ້າມາຊ່ອຍເນາະ ຫຼືວ່າຊ່ອຍເຮັດເຮືອນນີ້ແຫຼະເນາະ. ດີໃຈນຳສາວພອນເພິ່ນທີ່ມີທາງອ້າຍເພິ່ນເຂົ້າມາຊ່ອຍເນາະ. ໜຸ່ມຝັ່ງໄທ ລຸ້ນກັນວ່າຊິມາຫາສາວພອນມື້ໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລໍລຸ້ນກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງສາວພອນເພິ່ນ. ຖ້າມີຄົນຮັກກໍຂໍໃຫ້ມີຄົນຮັກຈິງບາງແຕ່ງເຂົ້າມາໃນຊີວິດເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ ຈັ່ງໃດກໍສາວບົວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.